ลุคนี้ก็คือไปทะเลค่ะ ใส่สร้อย กำไลแหวนวันนี้จัดเต็มเลย เพราะว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ทะเลกัน นี่เราใส่เป็นกระโปรงยาว แพ้สีกระโปรงตัวนี้น่ารักมาก กระเป๋านี่เพิ่งได้มาใหม่แล้วก็ใช้เลย
ลาดยางตรงไป
บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้คือน่ารักมาก งั้นคิวถ่ายรูป อันนี้ก็ mock up มาให้เอาไว้ถ่ายรูป
ตรงกลับด้านสมมตินะคะ มันจะเป็นถ้าไม่ทานกาแฟนะคะ ถ้าเป็น signature ของทางร้านก็จะเป็น White Cloud ค่ะ ถ้าทานกาแฟก็จะเป็น Simple Pink ค่ะ
อยากกินพีชโซดา
หกแก้วนะครับทั้งหมด
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
570 บาทค่ะ
ตอนเย็นครูขออาหาร
คุณลูกค้านั่งรอที่โต๊ะเดี๋ยวได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ค่ะ
เฮ้ยเขากำลังจะออกนี่หว่า
เหมือนคันนั้นจะออกเลยปะ ถึงแล้ว วันนี้มากินข้าวที่นี่ วิวดีเนาะข้างหลัง ให้แม่สั่งเลยแม่อยากกินอะไร
ต้มอะไรต้มอยู่ทะเล ต้มยำต้มเปรี้ยวๆแกงส้มไหม เป็นอะไรก็ได้
กินเมนูไหนนะ เอายำหอยแครงอันหนึ่ง
ต้มไข่เนี่ยอันนี้เป็นนึ่ง ต้มยำทะเลหนึ่งที่ อ๋อ
เอออ่ะ แก้น้ำไม่ออกไหม
พอแล้ว อันนี้กินอาหารฝรั่ง ครับ แล้ว
เอาไหมค่ะ เอาไงเอาลูกเอาผัดปูผัดอร่อย
ครับ
มันแห้งดี
อันนี้ไม่เป็นไร
Thank you
กำพอดี
ใช่แล้วก็น้ำจิ้มลูก
ถ้าไม่ราดมันจะ มันเป็นทอดน้ำปลา
ใช่ไหมเรารู้สึกว่าผมเราฟูอะ
ใช่นิดหน่อย
มื้อนี้1,500อุ้ยอีกนิดเราก็จะถึงที่พักแล้ว นี่เลี้ยวซอยไหน ซอยนี้ปารานายาหัวหิน ถึงตอนประมาณ4 โมง
เอ็ดออฟล็อบบี้กำแพงสีน้ำเงินนะคะ
ครับ ลองนะลองข้อเท้าพลิก
วันนี้พักที่โรงแรมนี้ ขอบคุณค่ะ ก็เช็คอินปุ๊บก็ได้ refresh your day เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเช็คเอาท์ไป ไหนต่อก็เขียนได้ถ้ากลับกรุงเทพเขียนที่เดิมได้เลยค่ะ ห้องละ 500 บาทต่อห้องต่อคืนนะคะ อันนี้จะใช้ร่วมกันก็ได้หรือว่าจะแยกลูกค้าค่อนข้างเยอะแนะนำให้ไปจองไปเลือกเมนูเลือกเวลาอะไรไว้จะได้ไม่ต้องรอคิวนานนะคะ
เฮ้ยมันสวยอะมันสวยกว่าในรูปที่เราเห็นมา ตอนแรกแบบอยากไปอีกที่หนึ่งแต่ว่ามันเต็มก็เลยได้ที่นี่ เราจองที่พักชั้น3ก็จะเป็นชั้น3ตรงนั้นแต่ว่าเราจองตรงห้องตรงนู้นน่ะห้องที่มันอยู่ออกไปทางทะเลตรงนั้นก็คือทะเล ก็เมื่อกี้ได้เครื่องดื่มมาด้วย อร่อยอะจริงๆมันอร่อยไปชิม เนี่ยไปหยิบเอาฝากเก็บด้วย
อันนี้ใช่ไหมคะกลุ่มนี้นะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตรงนั้นเลยค่ะ
น้ำตก
ก็จะมีพวกนี้หรือไม่ก็กดศูนย์ก็ได้ค่ะให้เขาโอนสายไปที่ห้องอาหารก็คุยกับน้องๆได้เลยก็ลองโทรคุย
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
หรือถ้าลงไปเล่นชายหาดก็แวะคุยกับน้องๆ
ได้ครับก็เดินได้นะลงเลยเร็วขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาต
เราได้ห้อง301เดี๋ยวพาทัวร์ห้องนิดนึงละกันเนาะ อันนี้เป็นห้อง 301 เพราะว่าเราอยู่ชั้น 3 ห้องแรก เดินเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีกระจกด้านขวามือแล้วก็มีร่ม 1 อัน ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำ มีโทรศัพท์ในห้องสุขภัณฑ์ด้วย ห้องน้ำคือใหญ่มาก มีกระจกตรงนี้ด้วยเหรอ กระจกตรงนี้ดีจัง อุ้ยขวดแก้ว ขวดอันนี้ก็เป็นน้องนกอะเป็นรูปนก สัญลักษณ์ที่นี่คือนกเหรอ ก็เป็นมุมอ่างอาบน้ำ ที่สามารถมองเห็น เตียงได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็คงต้อง เอาดึงอันนั้นลง ก็จะปิดตรงนี้ นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ แล้วทางขวามือตรงนี้ก็จะเป็นโซนของที่นอน เดินมาทางขวาเราก็จะเจอกับมุมชงกาแฟ แล้วก็อันนี้เป็น โคลเซ็ต นี่เขาก็จะมีชุดเอาไว้ใส่อาบน้ำให้ น่ารักจังเลย ดีจังเลยตรงที่นี่มีเตารีดให้ด้วย มีรองเท้าแตะ2อันด้วย โอ้ยแต่งมินิมอลมากอะจะแต่งด้วยเป็นโทนไม้ เน้นสีไฟเหลือง เตียงใหญ่ฟุดๆอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ room dining ก็จะมี เมนูอาหารที่เราสามารถสั่ง reserve ไว้ก่อนก็ได้ อ๋อ อุ๊ยไดร์เป่าผมแล้วก็ มีที่ม้วนผมด้วยใช่ปะ อ๋อ แค่ไดร์เป่าผม น่ารักอ่ะ นี่เป็นโซนแต่งหน้า ห้องที่เป็น Pool Access ก็คือแบบสามารถมีสระส่วนตัวตรงนั้นได้เลย แต่ว่าเราจองชั้น 3 ชั้น 3 ก็จะเป็นมุมประมาณนี้ ชอบนะ ชอบที่นี่รู้สึก private แล้วก็พนักงานบริการดีมาก พูดดีมากเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้วก็จะลงไปเล่นทะเล เก็บอันนี้ก่อน สายชาร์จอยู่ไหนอะไม่ได้อยู่ในนี้ อันนี้มีแค่กันแดดแล้วก็หูฟัง เราก็จะทากันแดดเจ้าตัวนี้ ก็จะเป็นกันแดดแบบสูตร physical สำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างเงี้ย อย่างเคสผิวแพ้ง่ายก็จะใช้ได้ แล้วก็จริงๆตัวเนี้ยเขาเหมาะกับคนที่ผิวมันด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่มีผิวมันใช้ตัวเนี้ย โอกาสที่จะอุดตันมีน้อย ใช้แล้วมันก็โอเคนะ เนื้อกันแดดจะเน้นบางเบา อุ๊ย บีบออกมาเยอะเกิน แต่ว่าจริงๆแล้วเราออกแดดเยอะเราก็ควรใช้กันแดดประมาณเท่านี้แหละ ได้ทดลองใช้ไปประมาณ 2 อาทิตย์ละ ทาแล้วไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะ รู้สึกว่าคนที่ผิวมันใช้ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยอุดตัน ด้วยความที่มันเป็นสัมผัสที่บางเบา แล้วก็เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอะ ตอนไปคาเฟ่เมื่อกี้ไม่ได้ทาก่อน เรารู้สึกว่ากลับมาทาแล้วก็รู้สึกค่อนข้างแสบหน้ามาก เหลือ ทาแขนเลยละกัน ก็ไปเปลี่ยนชุด ชุดว่ายน้ำเราอยู่ไหนอะ ชุดว่ายน้ำอยู่ไหน ฮัลโหล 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 เปลี่ยนชุดแล้วไป เล่นน้ำดีกว่า ก็ เดี๋ยวเอากันแดดไปทาด้วย อุ๊ย เขามีงานแต่งที่นี่วันนี้ ว้าว คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็เดี๋ยวไปกิน อาหารเย็นตรงโน้น
นั่งกับลุงเล่น
สระผม ผมก็คือยังไม่แห้งเลย แซลมอนย่างเสิร์ฟกับซอสพริกกระเทียม หมูหลังก็น้ำปลาก็เนี่ย180
ไม่นั่ง
ค่ะ <laughs>
ไม่นั่ง
ที่นี่อาหารดีมากเลยอะ
อาหารว่างเหรอ
อาหารว่าง อาหารว่างไงเนี่ยอาหารว่าง
ยำเส้นทะเล รูปนี้รูปนี้ไอ้รูปของกายเขา
กินได้ป่ะ
หมูทอดน้ำปลา โอ้
ทอดมันกุ้ง
อ่ะ อ๋อเขากินกับซอสเหรอ
กินอันนี้กันนะ เครื่องปกติเขาอาจจะเปิดเพลงแล้วแหละสัมผัสทอดมันกุ้งคนละชิ้น ยังไง
เออตักมาไง
อืม
เออ
เชฟทักมาเอง
เชฟครับ กินบ้าง
ขอบคุณครับ
อืม
เขามี Happy Hour Time ด้วยแบบจะสั่ง buy one get one เนี่ยอันเนี้ย
อยากกินน้ำส้มแต่มันไม่มีอ่ะ
อ๋อ อยากชิมอยากชิม อ๋อ เหมือนกิน น้ำ honey lemon
สม
เปรี้ยวแม่
โอ้ยฝรั่งอยากมากสมเป็นฝรั่ง
ทำไม กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินพาที่บ้านมาถ่ายรูป ก็ น่ารักดี <laughs> พ่อกับแม่ ดีงาม อาหารที่นี่อร่อย รู้สึกแบบ เออ ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะ มันก็พอๆกับร้านอาหารแบบข้างนอกเลย แล้วก็เรามาทานแล้วเราก็ได้คูปอง ห้องละ 500 บาท จองมา 3 ห้องก็จะได้เป็น 1,500 บาท เป็นโควต้าทานอาหารของเย็นนี้ อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะลำโพงเหรอเฮ้ยหรือว่ามันต่อลำโพงได้ ฮะแม่ ด้วยความที่มาคืนเดียวเราก็จะพกสกินแคร์มาแค่ เท่านี้แล้วก็ลิป sleeping mask ชอบใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้แบบ ทาแล้วมันเอาอยู่จริงๆอะทุกคน ส่วน สกินแคร์ตัวอื่นที่พกมาก็จะเป็นพวกน้ำตบ Evolution แล้วก็ครีมเฉยๆ แล้วก็ Sleeping Mask เครู้สึกว่าเคชอบ ใช้น้ำตบอะ เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้งไง ก็เลยจะใช้แบบไม่ว่าตอนเช้าแล้วก็ทั้งก่อนนอนก็คือต้องตบก่อน ก็ใช้ Evolution ตัวนี้ก็ได้แถมมาจากการซื้อของตอน Lazada มันก็แถมมาทุกคน โหยนี่ขนาดทากันแดดนะทุกคนรู้สึกว่า แดดวันนี้คือร้อนมากอะแอบแสบหน้าตรงนี้นิดนึง ก็โบก sleeping mask ไป ตอนที่เราไปถ่ายรูปที่คาเฟ่อะแดดแรงมาก เอาจริงไปถึงตอนประมาณบ่าย3 โมงครึ่งก็เกือบ4 โมง แต่ว่ามันก็แดดแรงอยู่ดีอะไรทุกคน แดดประเทศไทยอะเนาะ ฉะนั้นเราก็ควรจะใช้กันแดดทุกเช้า แล้วก็ก่อนจะออกไปท้าแดด มันมีมุมเอาไว้ให้นอนดูดาวด้วยแหละทุกคน ดูวิวดาวข้างบนได้ แต่ไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ความมืด บางเบาดีอะใช้มาทะเลก็เหมาะนะ มันรู้สึกว่ามันเป็นกันแดดที่ค่อนข้างแบบ protect ได้เยอะ ป้องกันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB ก็เลยหยิบเป็นตัวนี้มาด้วย ทาหน้าเราก็ต้องทาคอ แอร์เย็นมากอะห้องนี้ แม่ปรับแอร์ไว้อย่างแรงเลย นี่ของ Moonshot ก็ดี อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นโทนชมพูตุ่นๆที่ใช้ได้ทุกวัน เขียนคิ้วหรือยัง ตอนนี้ทุกคนลงไปกินข้าวกันหมดแหละ เหลือแต่เราที่ยัง แต่งหน้าไม่เสร็จ ขนมเยอะจัง ขนมก็จะมี หมดบางอันก็หมดแล้ว
หมดเลยหมดเกลี้ยงเลยอันเต้ครับได้อยู่
ให้มะเขือเทศไม่เอามะเขือเทศ
ไข่ดาวอร่อย
ใช่ไหม
กินกับเบคอนอร่อยมาก โอ้ยเบคอนดีมากเลย
ต้มยำ
ไข่ดาวที่ไม่สุกมากแล้วก็ เป็นยางมะตูมของชานม
อุ้ยอร่อยอ่ะ อยากกินขนมจีนอีกอ่ะ ขนมจีนอร่อยมาก
เป็นคนชอบรสชาติแบบขนมจีนจิตจาง หมาทะเลมีชื่อหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย